ครับเดี๋ยวคลิปนี้จะพามาดูนะครับ การวางนะครับ น้ำหยดนะครับ เพื่อจะปลูกผักบุ้งแก้วนะครับ เริ่มวางสายวันนี้นะครับ วางเสร็จก็เลย มาอัปเดตให้ เพื่อนๆได้ดูนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวเราไปดูระบบ ปุ๋ยก่อนนะครับ ระบบการให้ปุ๋ยนะครับ ที่เตรียมไว้นะครับ นี่ครับ อันนี้ต่อจาก ท่อปั๊มนะครับ มาใส่ท่อกรองก่อนนะครับ ตัวนี้ วาล์วสำหรับ เติมน้ำนะครับ เติมน้ำก่อนจะ ให้ปุ๋ยนะครับ ไว้ผสมนะครับ เนี่ยครับ นี่ครับ นี่มา ก็ใช้ของเก่านะครับ มาประกอบด้วยนะครับแต่มีตัวใหม่เฉพาะกรองนะครับ นี่ครับ นี่ก็วาล์วนะครับ บ้านนี้ก็วาล์ว นะครับ ตัวนี้วาล์วสายท่อดูดปุ๋ยนะครับ เผื่อเรา ให้ระบบปุ๋ยตามสายน้ำนะครับ นะครับ นี่ครับ พอหลังจากนั้นนะครับ เราก็มาต่อสายนะครับ เป็นสายน้ำหยดนะครับ เนี่ยครับ เพื่อจะปลูกผักบุ้งแก้วนะครับ ก็ยังมีท่อแตกมั่งนะครับ ก็ไม่เป็นไรครับ ปล่อยเขาไปก่อนนะครับผักบุ้งไม่มีปัญหาอะไรนะครับ ถ้ามีสายแตกมั่งนะครับ เพราะว่าเพิ่งเริ่มวาง สายอาจจะบางไปนิดนะครับ นี่ครับ ต่อมาเรื่อยๆนะครับ ทั้งหมด16 สายนะครับ แต่ความยาวนะอยู่ที่ประมาณ 50-60 นะครับ 50-60 เมตรนะครับ ก็ต่อมานะครับ วันนี้ก็สั่งยอดผักบุ้งแก้วไว้นะครับ เดี๋ยวก็ได้เวลานัดจะออกไปเอาผักบุ้งแก้วนะครับ นี่ครับ วางสายไว้ก่อนนะครับ ปล่อยน้ำไว้ก่อนนะครับ นี่ก็ได้เวลาประมาณ เกือบจะ2 ชั่วโมงแล้วนะครับ ปล่อยสัก 3-4 ชั่วโมงนะครับ เดี๋ยวค่อยเอา ยอดผักบุ้งมาเสียบนะครับ นี่ครับ นี่ครับ วางสายนะครับ ก็ผักบุ้งแก้วน้ำหยดนะครับ เพิ่งทำเป็นครั้งแรกนะครับ เดี๋ยวก็จะมีผักอื่นๆตามมาอีกนะครับ แต่ตอนนี้ยัง ตัดสินใจนะครับ ถ้ามีผักอะไรที่จะลงนะครับ เดี๋ยวผมจะอัปเดตให้ดูนะครับ อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามให้ หน่อยนะครับ เป็นกำลังใจนะครับ นี่ครับ ครับเดี๋ยวคลิปนี้ขอจบแค่นี้ก่อนนะครับ เพราะมีนัดไปเอา ยอดพันธุ์ผักบุ้งนะครับ ช่วงบ่ายๆนะครับ ครับ สวัสดีครับ